สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นฉบับวันจันทร์ที่5เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2567นะครับ ให้ชื่อว่าก้าวไกลยุบหรือไม่ยุบ โดมิโนการเมืองที่จะตามมา สิริกัญญาณัฐพงษ์เสี่ยงถูกสกัด เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยกรองสถานการณ์บอกว่าอย่างนี้ครับ นับถอยหลังอีกเพียงแค่ไม่กี่อึดใจเท่านั้นนะครับเราก็จะรู้ผลกันแล้วว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะหรือว่าจะต้องตกเป็นผู้แพ้คดี เป็นคดีคำร้องให้ยุบพรรคก้าวไกลที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยกลางในวันพุธที่7สิงหาคมนี้นะครับ ถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลรอดแล้วไม่ต้องยุบพรรค นั่นคือการยกเอาภูเขาออกจากอกของพรรคก้าวไกลแล้วก็จะทำให้ความตึงเครียด ซึ่งมีอยู่ในใจของแกนนำพรรคโดยเฉพาะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยหายไปทันทีนะครับ คงไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะโดนตัดสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะทำให้ต้องหายไปจากเวทีการเมืองเนี่ยนานนับ10 ปีเลยนะครับ ดังนั้นหากพรรคก้าวไกลได้รับข่าวดีในวันพุธนี้ แกนนำพรรคแล้วก็บรรดาด้อมส้มทั้งหลายที่นัดหมายเจอกันณที่ทำการพรรคตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยก็คงจะปิดพรรคฉลองกันยกใหญ่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผลออกมาในทางตรงกันข้าม คำวินิจฉัยไม่ได้เป็นคุณกับพรรคก้าวไกลซึ่งหมายถึงก้าวไกลไม่รอดและต้องยุบพรรคเนี่ยนะครับ ถ้าผลเป็นอย่างนี้พรรคก้าวไกลจะกลายเป็นพรรคสีส้มพรรคที่2ต่อจากพรรคอนาคตใหม่ที่จะต้องถูกลบชื่อออกจากสารบบของ การเป็นพรรคการเมือง แล้วก็จะเกิดผลกระทบ เป็นโดมิโนทางการเมืองแล้วก็คดีความที่จะตามมา ซึ่งไม่ได้จบแค่ก้าวไกลถูกยุบพรรค แล้วก็ตัดสิทธิการเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา10 ปีเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีแรงกระเพื่อมทางการเมืองแล้วก็คดีความให้ติดตามมันอีกหลายฉากด้วยกัน นอกเหนือไปจากการติดตามเรื่องการที่สสแกนนำพรรคแล้วก็สมาชิกพรรคก้าวไกลจะย้าย ไปอยู่บ้านหลังใหม่ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่อาจจะมีการจัดตั้งขึ้นใหม่ ยังจะต้องดูว่ามีสสก้าวไกลบางส่วนเนี่ยจะไปอยู่กับพรรคใหม่ครบหรือเปล่า หรืออาจจะมีการแตกแถวไหม หรือมีงูเห่าเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนสนใจก็คือเรื่องการส่งไม้ต่อให้กับผู้นำพรรคส้มแถวที่3นะครับ ก็ต่อจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แล้วก็ชัยธวัฒน์ตุลาธนนี่เป็นรุ่น1แล้วก็รุ่น2 ถึงตอนนี้เนี่ยแคนดิเดตหัวหน้าพรรคจะมีอยู่แค่2คนเท่านั้นคือสิริกัญญาตันสกุลกับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ทั้งสองคนนี้เนี่ยปรากฏตัวอยู่ในคลิปที่พรรคก้าวไกล ทำออกมาเผยแพร่นะครับ คนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ อย่าลืมว่าต้องเป็นสส เพราะว่าจะต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่า เราอาจจะได้เห็นผู้นำฝ่ายค้านหญิงคนแรก ซึ่งก็คือสิริกัญญา ก็ได้นะครับ ส่วนสิริกัญญาจะอยู่ไปจนถึงถูกวางตัวให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งรอบหน้าหรือไม่เนี่ยอันนี้ไม่มีใครตอบได้หรอกครับ เพราะถ้าหากว่าสภาอยู่จนใกล้จะครบเทอมซึ่งหมายถึงเหลือเวลาอีก3ปีเนี่ยนะครับ เธออาจจะถูกกรรมการปปช.เนี่ยเช็คบิลซะก่อนก็ได้เนื่องจากว่าสิริกัญญาเป็นสส1ใน44คน ที่ได้ร่วมกันลงชื่อเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ต่อประธานสภา จนกลายเป็นประเด็นตามคำตัดสินคดีล้มล้างการปกครองที่ 3/2567 ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีพฤติการเซาะกร่อนบ่อนทำลายระบอบการปกครอง เรื่องนี้เนี่ยนะครับปปช.เขาตั้งแท่นรอไต่สวนนานแล้วนะครับ หลังจากที่เรืองไกรลีกิจวัฒนะและก็ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรซึ่งเป็นผู้ร้องคดีล้มล้างการปกครองเนี่ยไปยื่นให้ปปช.ฟันสสก้าวไกลตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ เพียงแต่ว่าปปช.เนี่ยยังขยับอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องรอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลโดนยุบพรรคและในคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญระบุข้อความว่าสาเหตุที่ ตัดสินยุบพรรคก้าวไกลเพราะว่าสสก้าวไกลมีการเสนอแก้มาตรา112เข้าสภา รวมไปถึงมีการเอาตำแหน่งสสไปยื่นประกันตัวผู้ต้องหาคดีมาตรา112ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่สิริกัญญาเท่านั้นนะครับที่คอพาดเขียงอยู่แต่ยังรวมไปถึงสสของพรรคและก็แกนนำพรรคอีกหลายคนซึ่งในนั้นเนี่ยก็รวมถึงณัฐพงษ์แล้วก็พิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วยเอาละ อาจจะรอดในคดียุบพรรคแต่ เสี่ยงที่จะถูกปปช.ในไต่สวนและก็เอาผิดข้อหาฝ่าฝืนมาตรฐานประมวลจริยธรรมนะครับ ซึ่งหากปปช.ชี้มูลก็ต้องส่งสำนวนไปให้ศาลฎีกาพิจารณา กระบวนการอาจจะจบ ภายในเวลาไม่เกิน3ปีก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ทำให้คนของพรรคก้าวไกลทั้งหมดเนี่ยไม่รอดโดนศาลตัดสินว่าผิดจริยธรรมก็ต้องลุ้นว่าจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตแบบช่อพรรณิกาวานิชหรือไม่นะครับ แต่กระนั้นเนี่ยหลายคนก็เชื่อว่าผลที่ออกมาน่าจะไม่รุนแรงขนาดนั้น เพราะว่าแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกับศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงของระบบศาลยุติธรรมเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับ จึงมีการมองกันว่าแม้ต่อให้ปปช.เช็คบิลสสกับแกนนำก้าวไกล ในข้อหาฝ่าฝืนประมวลจริยธรรม แต่ก็มีโอกาสรอดในชั้นศาลฎีกาได้เพราะว่าเคสของช่อพรรณิกาเนี่ยความแรงของรูปคดีแตกต่างไปจากการที่สสก้าวไกลเสนอแก้มาตรา112หรือการไปประกันตัวผู้ต้องหาในคดีมาตรา112แตกต่างกันมากครับ นั่นคือฉากทางการเมืองในอนาคตนะครับ แต่เอาละ ถ้าเอาเฉพาะหน้าเนี่ย ก้าวไกลถ้าเกิดโดนยุบพรรคขึ้นมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นทันทีคือพรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้ง ได้สสมา151คน แต่ต่อมาก็มีการขับสสออกจากพรรคไป2คนคือสสกทมกับสสปราจีนบุรี จากกรณีถูกร้องเรียนเรื่องการคุกคามทางเพศแล้วก็ยังรวมถึงการขับปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลก ออกจากพรรคด้วยเนี่ยนะครับ จะทำให้พรรคก้าวไกลในปัจจุบันเนี่ยเหลือสสอยู่148คน ซึ่งหากโดนยุบ จะทำให้กรรมการบริหารพรรคที่เป็นสสในบัญชีรายชื่อ5คนคือพิธาคือชัยธวัฒน์เบญจาแสงจันทร์อภิชาติสิริสุนทรสุเทพอู่อ้นเนี่ยต้องพ้น จากการเป็นสสไปด้วยนั่นแปลว่าจะทำให้เก้าอี้สสของพรรคก้าวไกลในสภาเนี่ยเหลือ143คน เพราะเมื่อถูกยุบพรรคไปแล้วจะไม่สามารถเลื่อนผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์ เมื่อปี 2566 ของก้าวไกลเนี่ยขึ้นมาแทนได้นะครับแปลว่าเก้าอี้สสปาร์ตี้ลิสต์จะหายไป5คนทันที ขณะเดียวกันครับ หากพรรคก้าวไกลโดนยุบพรรคก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งที่พิษณุโลกแทนปฏิพัฒน์ซึ่งเป็นสสมาแล้ว2สมัยนะครับ แต่เอาละเป็นไปได้ครับที่ พรรคการเมืองพรรคใหม่ที่พรรคก้าวไกลจะตั้งขึ้นมาเนี่ยอาจจะส่งคนไปลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมไม่ทัน จนต้องส่งคนไปลงในนามของพรรคเป็นธรรมไปก่อน รวมถึงเก้าอี้รองประธานสภาคนที่1ที่ปฏิพัฒน์นั่งอยู่ก็จะว่างลงด้วยซึ่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคงจะต้องมีการเจรจาเพื่อขอโควต้าจากพรรคเพื่อไทย ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันคือโดมิโนทางการเมืองที่จะตามมาถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลถูกยุบพรรค แต่ถ้ารอดนะครับสมมุติว่ารอดไม่โดนยุบพรรคเนี่ยก็คงได้เฮกันทั้งพรรคนั่นแหละครับและบรรดาด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยก็คงจะสะใจกันไปเลยนะครับ